เอาละค่ะวันนี้นะคะก็จะพาเดินทางในที่ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งการเดินทางของเราในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องไปต่อเครื่องที่ฟิลิปปินส์นะคะ ตอนนี้เครื่องก็กำลังจะขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ วันที่เราเดินทางนะคะ ก็จะมีฝนตกเล็กน้อยนะคะ ก็รู้สึกกลัวนิดนึง ตอนนี้เครื่องกำลังจะขึ้นแล้วนะคะทุกคนก็จะมีฟ้าแลบนิดหน่อย เอาล่ะค่ะ ตอนนี้เครื่องกำลังจะขึ้นแล้วนะคะ บรรยากาศข้างบนมองลงมาก็สวยมากเลยตอนนี้ แต่แอบกลัวนิดหน่อยบรรยากาศข้างบนก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะตอนนี้เรามาถึงที่ฟิลิปปินส์แล้วนะคะ สภาพของแต่ละคนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินทางขึ้นเครื่องนะคะ เพื่อที่จะไปลงสนามบินฟุกุโอกะค่ะ ตอนนี้ก็กำลังที่จะลงที่สนามบินฟุกุโอกะแล้วนะคะ สวยมากๆเลยทุกคน บรรยากาศข้างบนสวยมากๆเลยนะคะพอถ้าเกิด เอ่อ ครั้งนี้นะคะ ที่มาที่ญี่ปุ่นครั้งนี้นะคะ ก็ผ่านด่านหลายด่านมากเลยนะคะ ในการตรวจ เอ่อ เอกสารนะคะ ต่างๆเกี่ยวกับโควิดนะคะ ดูสิทุกคนบรรยากาศข้างบนคือสวยมาก พอเราถึงสนามบินแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางบริษัทนะคะ เพื่อที่จะมารับเรา แต่ว่าเราก็ยังไม่ถึงจุดหมายนะคะ ซึ่งเราต้องเดินทางจากฟุกุโอกะ เพื่อที่จะไปที่นางาซากิต่อ ใช้เวลาในการเดินทางก็ประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะคะทุกคน อันนี้เราก็ลงสนามบินแล้วนะคะ ออก ออกมาแล้ว แล้วก็แวะเติมพลังด้วยการซื้อโกโก้กินนะคะ เพื่อจะเดินทางต่อไปที่นางาซากิค่ะ ยังไงนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามดูเอาไว้เจอกันต่อในคลิปหน้านะคะ นี่กำลังเดินทางไปแล้วค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ